ศึกซีเกมส์ 2015 ที่ประเทศสิงคโปร์ในส่วนของกรีฑายังคงเป็นกีฬาความหวังในการคว้าเหรียญทองให้กับทัพนักกีฬาไทย หลังสร้างผลงานยอดเยี่ยมเก็บ 17 เหรียญทองในซีเกมส์ครั้งที่แล้วที่เมียนมา สำหรับซีเกมส์ครั้งนี้ทัพลมกรดไทยมีภารกิจหลักคือการครองความเป็นเจ้าเหรียญทองในกรีฑาติดต่อกันเป็นสมัยที่ 9 ให้ได้ โดยดาวเด่นของลมกรดไทยนั้นต้องยกให้กับจิรพงษ์มีนาพระ เจ้าของฉายายูเซนมิวเมืองไทย ดีกรี 3 เหรียญทองซีเกมในประเภทวิ่ง 100 เมตร 200 เมตร และ 4x100 เมตรชายที่เมียนมา โดยเฉพาะวิ่ง 100 เมตร เจ้าตัวเข้าเส้นชัยด้วยเวลา 10.48 วินาที เป็นการคว้าเหรียญทองครั้งแรกในรอบ 10 ปีของลมกรดไทย หลังจากวัชระสอนดีเคยทำเอาไว้เมื่อปี 2005 ในส่วนของความพร้อมนั้นเจ้ามิวเผยว่าตอนนี้สภาพร่างกายสมบูรณ์ไร้อาการบาดเจ็บ และตั้งเป้าป้องกันแชมป์วิ่ง 100 เมตร และผลัด 4x100 เมตร ที่เจ้าตัวเตรียมลงแข่งร่วมกับรัตนพลโสวรรณ อภิสิทธิ์พรหมแก้ว และกฤษดานามสุวรรณมาครองให้ได้
ตั้งเป้าไว้ที่ 100 เมตร แล้วก็วิ่งผลัด4คูณ100 เมตร ส่วน 200 เมตรนี่คือเป็นผลพลอยได้แล้วกันครับ คู่แข่งตอนนี้ถ้าเป็น4คูณ100 เมตรนะครับ ผมก็ยกให้เป็นสิงคโปร์แล้วกัน เพราะว่าเขาเป็นเจ้าภาพก็จะเตรียมทีมมาดีสำหรับวิ่งเดี่ยวก็ให้เป็นอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์แล้วก็มาเลเซียครับ ก็มิวมั่นใจนะครับว่าสถิติจะลดลงกว่าเมื่อ 2 ปีที่แล้ว แต่ว่าสถิติที่มิวเคยทำได้คือ 10.31 และสิ่งที่มิวตั้งความหวังครั้งนี้ก็คือ อยากให้ต่ำกว่า 10.30 คือ ให้มีเลข 2 ครับ ให้ 10.29 10.28 ก็ได้ นี่มิวก็จะทำให้สุดความสามารถครับ
ขณะที่ไฮไลท์ของลมกรดหญิงนั้นอยู่ที่วิ่งผลัด 4x100 เมตร เจ้าของเหรียญทองครั้งที่แล้ว สำหรับปีนี้มีการปรับทีมพอสมควร โดยดึงผู้เล่นดาวรุ่งขึ้นมาแทนรุ่นพี่ ประกอบด้วยเรืออากาศโทภัสสรจากสุนิลกร ทัศพรวรรณกิจ เป็นตัวหลักจากชุดที่แล้ว บวกกับขวัญฤทัยปากดี และสุภาวรรณทิปัตย์ 2 ดาวรุ่งหน้าใหม่
ความพร้อมตอนนี้ก็ประมาณ 85% นะคะ ส่วนเรื่องรับส่งไม้คือเกิดปัญหานิดหน่อยคือน้องทัศพรปกติจะวิ่งไม้3นะคะ แล้วตอนนี้วิ่งโค้งไม่ได้เกิดอาการบาดเจ็บก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นวิ่งทางตรงก็คือไม้4แล้วก็น้องใหม่คือปกติหนูจะวิ่งไม้1ใช่ไหมคือมีน้องใหม่เพิ่มมาก็คือสุภาวรรณทิปัตย์ก็จะรับหน้าที่เป็นไม้1ค่ะ แล้วก็ขวัญฤทัยปากดี ลงครั้งแรกเหมือนกันก็จะวิ่งไม้2ค่ะ แล้วก็ไม้3แล้วก็ไม้4เป็นทัศพรวรรณกิจค่ะ เป้าหมายจะรักษาแชมป์ให้ดีให้ได้ แล้วก็ทำสถิติให้ดีที่สุดค่ะ
นอกจากนี้ในประเภทวิ่ง 100 เมตรหญิง ทัศพรวรรณกิจยังมีลุ้นคว้าทอง หลังได้เหรียญทองแดงในครั้งที่แล้ว โดยมีมาเลเซีย อินโดนีเซีย และเวียดนามเป็นคู่แข่งที่น่ากลัว ด้านคนเล็กพลตำรวจตรีสุภวนัทอริยมงคลหัวหน้าผู้ฝึกสอน ยืนยันว่าหลังเก็บตัวฝึกซ้อมและเดินสายแข่งขันต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง ทีมกรีฑาไทยทั้งในประเภทลู่และลาน ตั้งเป้าคว้าไม่ต่ำกว่า 14 เหรียญทอง และจะครองความเป็นเจ้าเหรียญทองในกีฬากรีฑาสมัยที่ 9 ในถิ่นของสิงคโปร์ให้ได้ ทีมข่าวกีฬารายงาน